บ้านคุณยาย ผมเจอกับตัวครับเรื่องนี้ สถานที่เป็นบ้านยายผมเองอยู่ราชรี ตอนเด็กๆ เวลาปิดเทอมบรรดาพ่อๆแม่ๆก็จะพาหลานมาไว้ที่บ้านยายรวมกัน ให้หลานๆได้เล่นกัน แล้วส่วนพ่อแม่ก็ไปเที่ยวกัน ทีนี้บ้านยายจะเป็นลานกว้างๆแบบโบราณ และมีห้องอยู่สามห้อง เรียงเป็นตัว L ห้องแรกห้องยาย เด็กผู้หญิงจะนอนในห้องตรงกลางหัวมุมตัว L และห้องสุดท้ายไม่มีใครนอน ส่วนเด็กๆชายจะนอนกันที่ลานโล่งๆ เพราะมีเตียงใหญ่อยู่หนึ่งเตียง หัวเตียงจะมีหน้าต่างบานพับเปิดโล่งอยู่ ก็นอนกันในมุ้งอะนะ ปกติจะได้ยินแต่เสียงคนลากซ่อตรงกลางลาน เคยบอกผู้ใหญ่แต่เขาก็บอกไม่ต้องสนใจ อย่าไปดู ให้หลับๆไป ทีนี้วันนั้นเราน่าจะประมาณป สี่ถึงห้า ก็นอนนอนอยู่ แล้วได้ยินเสียงเด็กร้องไห้มาจากห้องสุดท้ายที่ไม่มีใครนอน ก็ร้องอูแวะอูแวะเหมือนเด็กๆทั่วไปแหละครับ แต่ก็มานึกขึ้นได้ว่า เฮ้ย กลุ่มเราไม่มีเด็กอ่อนนี่ ความจริงมีแต่ไม่ได้มาด้วย ก็เลยสะกิดพี่ข้างๆ ยังไม่ทันพูดไรเขาก็บอกได้ยินแล้ว นอนๆไปเหอะ สักพักได้กลิ่นขี้เด็ก หากใครเคยดมก็จะรู้ว่ากลิ่นขี้เด็กเล็กกับขี้เด็กโตจะไม่เหมือนกัน เราก็หลับตาปีเลยไม่กล้าลืมตา พอตื่นเช้าขึ้นมาก็มาคุยกัน พวกผู้หญิงไม่เจออะไรเลย ส่วนผู้ชายได้ยินกันหมด แต่มีอยู่คนเด็ดที่สุด แกลืมตาขึ้นมาแล้วเจอเด็กนั่งยองๆตรงขอบหน้าต่างบนหัว มองมาที่เขาอะ พอโตมาหน่อยถึงได้รู้ว่าเด็กๆมาจากไหน คือห้องที่ไม่มีคนนอนเป็นห้องของน้าชายเรา และแฟนเขาท้อง แล้วก็แท้งบ่อยมาก เขาบอกว่าแฟนเขาเป็นคนทรงท้องไม่ได้ เราก็ไม่รู้นะ เรานับถือคริสต์ไม่เชื่อเรื่องพวกนี้เท่าไหร่ แต่ก็กลัวนะ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า ส่วนอีกเรื่องที่บ้านยายเช่นกัน เกิดประมาณม ห้าถึงหก ก็ปิดเทอมแล้วก็ไปเที่ยวบ้านยายคนเดียว ก็ไปเจอลูกพี่ลูกน้องอยู่คนขอเรียกว่าพี่หนึ่งแล้วกัน ผมกับพี่หนึ่งก็จะสนิทกัน เพราะเวลาเขาอยู่กรุงเทพเขาก็จะนอนที่ตึกผม ก็เที่ยวกันปกติ แล้ววันนั้นพี่หนึ่งแกก็พาผมไปตลาด ไปดูหนังโป๊ในโรง โอ้ ครั้งแรกในชีวิตเลยอะเหม็นอับมาก คนไม่ค่อยเยอะ ก็ดูดูหลับๆ เพราะตีหนึ่งกว่าๆแล้ว ก็ขับมอเตอร์ไซค์ออกมาประมาณตีสอง สองข้างทางก็มืดๆ ไม่ค่อยมีไฟเพราะเป็นทุ่งนาสลับกับสวนของชาวบ้าน เราก็มองข้างทางแล้วก็มโนว่า เดี๋ยวเจอคนยืนแล้วจะทำยังไง มองต้นมะพร้าวแล้วจะเจอเปรตไหม หรือหันหลังไปแล้วจะมีใครวิ่งตามเรามาเปล่า และแล้วเราก็ถึงบ้านยาย ไม่เจออะไรเลยครับ ก็ไม่ได้อาบน้ำกัน ขึ้นนอนกันเลย ทีนี้ผมก็ได้ไปนอนห้องน้าชายผมเป็นครั้งแรก เป็นห้องเล็กๆ ประตูเปิดเข้าห้อง ประตูตกปิดไม่ได้ ถ้ามีคนมาจะเห็นแต่ขาเราเพราะประตูบังหัวอยู่ ส่วนปลายเตียงเป็นหน้าต่างเปิดทิ้งไว้ แล้วก็เห็นต้นไม้มากมายพัดไหว ไอเราก็กลัวเลยขอนอนชิดกำแพง ส่วนพี่เขาก็นอนฝั่งชิดประตู เราก็มองออกไปนอกหน้าต่างแล้วก็คิดว่าจะเจออะไรไหม หลับไปสักพัก เราได้ยินเสียงคลืดคลืดคลืดหน้าห้อง เหมือนใครลากอะไร ขณะนั้นมีอยู่สามคนคือยาย พี่หนึ่ง และผม ผมก็ลืมตาขึ้นมาเสียงก็หายไป ผมก็หลับตาลงใหม่ สักพักไม่ถึงนาทีก็มีเสียงคลืดคลืดคลืดอีกแล้ว ผมก็ลืมตาขึ้นอีก เสียงก็หยุดครับ ผมก็เอาละครูเจอและไงละยิ้ม ก็เริ่มกระสับกระส่ายแล้วครับ แล้วก็หลับตาลงต่อ ทีนี้เสียงก็มาเลยครับ คืด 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 ผมลุกเลยครับ แล้วผมก็ขอแลกขี้กับพี่หนึ่ง พี่แกหลับสนิทเลย ก็งัวเงียแลกที่กัน ผมก็นอนต่อ กะว่าครูจะจับผี นอนสักพักเสียงก็มาอีกแล้วครับ คืด คืด ผมลุกขึ้นเลยครับ แล้วผมก็เจอจนได้ครับ วันนั้นผมไม่น่าไปนอนที่นั่นเลย ผมเจอไอ้แบงค์หมาตาบอดเลียจานข้าว ไถกับพื้นครับ ผมก็ยืนจ้องมันสักพัก มันก็ยืนนิ่ง เหมือนได้ยินเสียงอะไร แล้วมันก็ก้มลงไปเลียจานข้าว ไถกับพื้นต่อ จบครับ ใครว่าไม่น่ากลัวถ้าไม่ได้ไปอยู่ที่ตรงนั้นก็ไม่เข้าใจความรู้สึกหรอกครับ